สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ เจ เอ เอฟ Farm ครับของคุณหมอเจมส์ครับคุณหมอเจมส์นี่สำโรงหรือโนนคูนนี่พิกัดบ้านเฮา
พิกัดมันขึ้นโนนคูนครับ
โนนคูนเนาะอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษครับอ่าจริงๆแล้วหมอเจมส์เนี่ยเพิ่นเคยออกคลิปกับเฮาแล้วครับพ่อพ่อแม่พี่น้องครับคลิปคลิปที่แล้วนี่ก็คือเพิ่นซื้องัวที่ท้องยากนะครับเอามาเลี้ยงตอนนั้นตอนนั้นงัวแพงนะครับเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดมาซื้อตัวนั้นเพราะว่าต้นทุนมันต่ำแล้วเพิ่นเอามาเฮ็ดตอนนี้ก็เฮาสิมาติดตามนะครับงัวซุมนั้นคือคลอดหรือยังหรือว่าเป็นจังใดยังยังบ่ท้องบ่นะครับแล้วก็พร้อมกับอัปเดตคอกใหม่ของเพิ่นฟาร์มใหม่ของเพิ่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับหมอเจมส์นำกันครับไปกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
ครับผมก็นายอุทัยวอทองครับ หรือหมอเจมหมอแจะครับ
ครับ
ที่พี่น้องชาววัวแถวนี้รู้จักนะครับ
ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นนำหมอเจมส์จริงๆก็เคยมาแล้วเนาะปีที่แล้วเนาะ
แม่นครับมาปีที่แล้วปีที่แล้วเป็นคอกคอกคอกเก่า
ปีที่แล้วนี่จะเป็นคอกเก่า นะครับที่ติดตามหมอเจมส์คือช่วงนั้นก็คือการอ่าเอางัวที่ที่เลี้ยงยากๆว่าง่ายซะมามาเฮ็ดนะครับ
คือ สมยากครับ
ผสมยากนะครับที่ผสมยากนะครับมามาเลี้ยงนะครับที่แต่ว่าหมอเจมส์ก็ประสบความสำเร็จในในเรื่องนั้นนะครับแต่ว่ามามื้อนี้อัปเดตใหม่
แม่นครับ ผลผลิตผลผลิตเต็มอยู่แล้ว
ครับ
<laughs>
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับอัปเดตใหม่นะครับอัปเดตก็คือก้าวความก้าวหน้าของฟาร์มนะครับเป็นจังไดจังไดมาเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังเป็นจังไดปีที่แล้วเป็นจังได
ก็ปีที่แล้วครับ ราคาดี
ครับ
มันเป็นความฝันของผมอยู่แล้วครับได้เฮ็ดคอกให้มีหยังไว้สักอย่างอย่างน้อยเราบ่ได้เลี้ยงวัวเรามีคอกงามปุ๊บเรามีทุนมีหยังเราก็จั่งค่อยซื้อใส่จั่งซี้ก็ได้นะครับ
อืม
อันดับแรกผมมาลงทุนอยู่ที่คอกสามสี่แสนปีที่แล้ว
อ๋อ ปีที่แล้วเลยปีเดียว
แม่นครับ ปีเดียว
ปีเดียวนะครับลงทุน
ปีเดียวสามสี่แสน
ลงทุนกับคอกนี่อ่าแสดงว่าคอกนี่เฮ็ดเบิด สามสี่ แสนแม่นบ่
ประมาณสี่แสนห้าครับ
ประมาณสี่แสนห้า
แม่น
หมูนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนว่าอันดับแรกต้องเบิ่งคอกก่อนนะครับคอกราคาสี่แสนห้าครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่ะปีที่แล้วหมองนี่เฮาได้ถมทีบ่
แต่ สองคอก ถมไปแล้วครับนี่คอกคอกเดิมจะอยู่ตรงนี้ที่มา
ถมไปแล้ว นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคอกเดิมกลายเป็นหม่องจอดรถเนาะ
ครับไม่ไม่นี่แหละตรงนี้ขาวๆ
นะครับ อ๋อตรงนี้บ่
ตรงขาวๆนี่แหละครับ
อ๋อตรงขาวๆนี่นี่นะครับขยับมานี่เนาะ
ตัวนี้เป็นป้าหญ้าตอนที่ไทย
อ๋อตอนท้ายปีที่ปีนั้นเป็นเป็นปลายหญ้า
เป็นป้าหญ้าตอนนี้เป็นป้าหญ้า
นะครับบัดนี้อีหยังกระสอบอีหยังว่างอยู่นี่
อ่าตัวนี้ผมได้ข้าวโพดครับ
อืม
เป็นข้าวโพดมัก
ครับ
ข้าวโพดต้นผู จากที่ที่เกษตรกรนะครับ
ข้าวโพด
เขาปลูกข้าวโพดเขาเรียกข้าวโพดข้าวโพดพันธุ์
ข้าวโพดพันธุ์
มันซึ่งมันจะมีต้นผู
ครับ
เขาจะเฮ็ดต้นผูไปแถวหนึ่ง
ครับ
พอถึงระยะช่วงเขาจะต้องให้ตัดต้นผูออกก็ขอซื้อเขามาครับ
อืม ครับ
มาซับมัดไว้ก็จะอยู่ประมาณสักเดือนสองเดือนครับตามการเขาเก็บเก็บไว้
อ๋อสะ สามารถเก็บได้เดือนสองเดือน
แม่นครับ
นะครับเราก็ได้ให้กินกินไปก่อนนะครับ
มันก็จะหอมกว่ากัน
แต่ว่ากินหอมเนาะ
หอมครับ
ข้าวโพดนี่จะหอมกว่าหญ้าเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าผม
หอมกว่ากินดีกว่า
ผม ได้ได้กินหอมหอมครับ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องงัวนะครับเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องว่าโอ๊ยมาจะคุยเรื่องหยังเพิ่นเสือ <laughs> เดี๋ยวคุยเรื่องงัวเป็นจังไดการเลี้ยงงัวของเฮาซุมื้อนี่แหมครับ
กาของผมมันเป็นแม่พันธุ์เนาะครับแม่พันธุ์
แม่นครับ
ซึ่งผลผลิตมันก็ออกเบิดแล้ว
ครับ
ปีนี้ก็เพิ่งเริ่มสมใหม่สมใหม่แล้วติดติดแล้วตัวหนึ่ง
อืม ครับ
ติดแล้วตัวหนึ่ง
ก็เป็นแบบงัวที่เฮามามาดูแลแต่กี้ที่ว่างัวมีปัญหาบัดนี้มาช่วงที่สองนี่ยังมีปัญหาบ่หรือว่าง่ายง่ายขึ้นการดู
แม่น ก็ ก็มีปัญหายังมีคือเก่าครับ
อ๋อ
ก็ต้องแก้ไปตามหรือปัญหาเพิ่มก็มีครับ
ครับอ่ะอย่างอย่างเช่นตัวใดเอาแนะนำพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
มีมีตัวใหญ่ครับ
ครับตัวใหญ่เดี๋ยวไปเบิ่งงัวเพิ่นนะครับ
ที่ยังยังปัญหาตอนนี้อยู่ ซึ่งตัวเนี้ยตัวนี้บ่มีหยังครับผ่าน
ครับ
ล่อล่อผ่านหลอกครับตัวนี้ติดติดท้องแล้ว
ครับ อืม
ติดท้องได้ประมาณสักสี่สิบห้าวันกว่าคือครับ
ครับ นี่ตัวไหนครับมีปัญหาครับ
นี่ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้
แม่
อ๋อ ตัวนี้อาการงัวมีปัญหาจากไหนก่อนครับเนี่ย
ตัวนี้เพิ่นจะเป็นสัตว์ยาวครับ
เป็นสัตว์ยาว
เนี่ยเหมือนมือนี้เมือกจะไหลแต่ว่าการจับสัตว์ของผมที่ผมบันทึกไว้คือวันที่สิบแปด
อืม โอ
เมือก้เริ่มไหลแล้วมือนี้
เมือกเริ่มไหลหยุดมื้อใดก็นำมื้อนั้นล่ะ
ครับ ครับแม่นตัวนี้จะตามไข่แต่ว่าที่เช็คเบิ่งเมื่อวานผมเช็คเบิ่งบ่มีใบไข่ขึ้นมาก็เลยต้องรอก่อน
ครับ อืม
คืออาการแต่ละอย่างบ่บ่ใช่ว่ามั่วจะเป็นสัตว์อย่างเดียว
ครับผม
คือเมื่อวานเมือกใสไหลแต่ถ้าถ้าที่เขาว่าเป็นสัตว์เงียบสัตว์เงียบตัวนี้ตัวนี้บ่แม่นนะครับที่เช็คเบิ่งแล้วเพิ่นบ่ได้เป็นสัตว์เงียบ
ครับ อืม
ก็เป็นอาการเมือกเมือกใสไหลเนี่ยผมก็ยังหา
อาจจะเป็นแบบ
หาคำอธิบายบ่ถูก
ครับ อาจจะเป็นแบบแบบ อ่า เพิ่นมีอาการของเพิ่นเองจั่งซี้เนาะ
แม่นครับคือฮอร์โมนเพิ่นน่าจะบ่นิ่งของตัวนี้
อ๋อ
ซึ่งลูกเพิ่นน่ะนั่นน่ะคือลูกของเพิ่น
ครับ
ลูกเพิ่นได้ปีหนึ่งพอดี
ได้ปีหนึ่งแม่
นี่แหละคือปัญหาของของตัวนี้ตัวที่มันยาก
อ๋อ ครับบัดนี้ตัวอื่นๆล่ะครับ ตัวอื่นๆเป็นจั่งใด
ตัวอื่นก็ปกติครับม่วนก็จะแค่แยกลูกแยกลูกเพิ่นออกเพิ่นก็จะกลับสัตว์มาประมาณเดือน
ปกติ นี่ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ช่วงหนึ่งกลับมาลองนั่นละไคโตซานครับ
ไคโตซานพุ่นเด้อครับเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกให้พ่อพ่อพี่น้องฟังนะครับเพิ่นว่าเพิ่น
ครับ ต้องลองเบิ่งครับเป็นหยังนะครับ
ต้องลองเบิ่งคุณหมอจั่งได้เอาที่ไคโตซานมาใส่ครับผม
ก็เห็นตามโฆษณาเอาตรงๆเนาะเห็นตามโฆษณา
ครับผม
ก็เลยอยากลองอยากลองพิสูจน์เบิ่งว่ามันจะได้ผลหรือจั่งใดนะครับ
เอ่อ ครับผม
ซึ่งผมก็เฮ็ดงานในด้านปศุสัตว์มาอยู่ก็เลยเลยต้องลองเบิ่ง
ครับต้อง
มันจั่งสิตอบคำถามถูกตอบคำถามชาววัวถูกตอบคำถามพี่น้องเกษตรกรถูกว่าเออใส่แล้วมันเป็นจั่งใด
แม่นครับ ครับ ครับ
ใส่แล้วมันดีบ่นะครับบ่บ่ได้ขายของนะครับ
ครับครับอ่าบ่ได้ขายของเนาะ
เนี่ย คือผมผมอยากลองนั่นแหละ
อ่าเว้าเว้าเว้าจากจากประสบการณ์
คือคืออยากอยากทดลอง ครับ
ครับผม
แม่นก็ผมใส่แล้วมันก็มัน ก็ใส่เบิดขวดหนึงนะครับ
ครับ
แต่แต่ผมก็บ่ทันได้ตามแต่มันก็ได้สมเบิดแล้วผมก็เลยหยุดใส่แล้วมันก็
อ๋อก็ถือว่าได้ได้สมเบิดเนาะ
ได้สมอยู่มันหรือมันจะอาจจะช่วงมันสมบูรณ์นำกับกับเป็นไปได้นะครับ
ครับ อ๋อเพิ่นว่า
ก็ลองเบิ่งครับ
ครับเพิ่นว่าเพิ่นได้
ก็ลองลองใส่เบิ่งครับ
เพิ่นว่าเพิ่นมีติดคอกนะครับก็สามตัวว่าผสมอย่างยากก็ได้สมอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปใส่เองเนาะ
แม่น แม่น แม่นครับต้องลองใส่เองครับ
นะครับกับประเมินโดยเจ้าของ
ประเมินโดยตัวเองนะครับ
ครับเพราะว่า
นี่ล่ะมันจั่งสิคนตั๋วบ่ได้ครับพี่น้องครับ
ครับคุณหมอเพิ่นเว้าให้ฟังซื่อๆนะครับคันเว้าไปหลายก็สิว่าขายของนะครับเดี๋ยวเราคุยเรื่องอื่นเออแต่ว่าวิธีใส่คุณหมอผสมอย่างผสมอาหารหรือผสมน้ำ
แม่นครับ อ่าผมผสมใส่ ห้ำไปเลยครับ
อ๋อผสมใส่ห้าม
แม่นช่วงหนึ่งผมมีห้ำมีหยังมามาเพื่อบำรุงมา
อ๋อผสมตัวนี้ก็ละลายน้ำหน่อยนึงแล้วก็มาคนใส่ห้าม
แม่นครับคนใส่ห้ำครับ
คนใส่ห้ามนะครับสูตร
แต่ช่วงนี้เป็นเน้นเป็นหัวอาหารแล้วคือมันมันผสมหมดแล้วผมก็เลยบ่เน้นบ่เน้นอาหารคนแล้ว
ครับ มันผสม อ๋อมันผสมหมดแล้วก็เลย ก็เลยบอกบ่บ่ได้ตามอันนี้ต่อ
แม่นครับคือช่วงแยกลูกเพิ่นจะผอมแห้งผมก็เลยต้องเฮ็ดเนื้อให้โตให้มันขึ้นมาอีกจักหน่อยหนึ่ง
นะฮะ ครับ
ครับมันถึงจะ ผสมง่ายและเป็นสัตว์ชัดเจนแม่นเป็นสัตว์ชัดเจนเลยครับผมแยกลูกออกมาแล้วก็มามาเสีย
อืมส่วนหนึ่งเขาก็มีการแยกลูกเนาะ
แม่นครับแยกลูกสำคัญครับบางคนก็คือว่าเอ้าบ่แยกลูกข่อยคือได้สมอยู่สำหรับบางตัวแต่สำหรับบางตัวมันต้องได้แยกนี่ถ้าแยกปุ๊บผสมไล่เลี่ยกันเลยครับปีหน้าน่าจะคลอดพร้อมกันอีก
นะครับซอยให้ ครับ ครับ อืม ครับบัดนี้คุณหมอมองจังไดปัญหาอิหยังเฮ็ดให้งัว ของไทบ้านนี่ผสมบ่ค่อยติดแหม
ผสมบ่ค่อยติด
แม่นครับ
ครับ
บางคอกก็ผสมไงเอาคอกที่ผสมบ่ติดเนี่ยสาเหตุหลักๆส่วนนี้เป็นเป็นหยังเนาะ
สาเหตุหลักๆหนึ่งครับจับสัตว์นำบ่ได้ครับ
ครับ
จับสัตว์ไม่ได้ แล้วก็เราไปเบิ่งสภาพงัวแล้วงัวผอมแห้งครับ การตกไข่การอะไรพวกฝังโตฝังหยังมันอาจจะบ่สมบูรณ์นำแน่ครับ
อืม ครับ
เป็นสัตว์ไม่ชัดเจน
ครับ
เป็นสัตว์ยาว
ครับ
ครับ แล้วก็เนื่องด้วยหนึ่งอีกปัญหาหนึ่งก็คือ เป็นสัตว์อยู่แต่อยากผสมเลยอย่างนี้ต้องรอให้มันนิ่งก่อนอย่างเงี้ยครับคือต้องถ่ายมันนิ่งซะก่อน
อืม ครับ
บางคนไทบ้านเพิ่นผู้บ่เคยผสมเทียมปุ๊บเพิ่นไปฮอดเพิ่นก็อยากสมเลยสมเลยทั้งที่ไปฮอดงัวยังปีนอยู่นี่คือปัญหาใหญ่หนึ่งหนึ่งสำหรับผมนะ
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าผู้ที่เออเฮาฟังฟังคำแนะนำปุ๊บมันนิ่งหรือยัง
ครับ
มันนิ่งหรือยังมันนิ่งได้จักชั่วโมงครับตัวนี้มันจะบ่ค่อยมีปัญหา
ครับคนเลี้ยงก็ต้องมีความเข้าใจเนาะ
แม่นครับต้องมีความเข้าใจนำบ่แม่นว่าเขาปีกเวลาโอ้ยบ่อยากมาสมบ่หรือจั่งซั้นจั่งซี้
ครับ
ฮอดยามมื้อเช้ามันสิบ่ลงบ่นี่นี่คือนี่คือคำถามจากเกษตรกรที่สิเว้ามา
ครับ อ๋อหมอนี่บ่มาโทษถาโทษตามหมออื่น <laughs> ก็เออต้องผสมให้ได้นั่นล่ะ
แม่นหมอนี่บ่มาหมอมาโทษตามหมออื่นน่ะคือปัญหาครับ ต้องผสมให้ได้สรุปแล้วมันจะเอาตามหมอหรือตามเจ้าของงัวคือจะจะประมาณนั้น
เออส่วน ครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ
แม่นครับนี่แหละคือปัญหาหนึ่งที่ผมเจอ
ครับ
แต่ส่วนหลายกับบ่ค่อยหลายหรอกครับปัญหาปัญหาถ้าถ้ามันไม่ไม่ยากมากส่วนส่วนนี้จะเป็น
ครับ
ยากแน่
ครับ งัวใหญ่กว่าคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าตัวเพราะว่าคอกนี้ต้องจุดสนใจของเพิ่นก็คืองัวเพิ่นผสมยากนะครับแล้วก็เขาขายมาในราคาบ่แพงนะครับเฮาสิมาเบิ่งว่าแต่ละตัวนี่เฮ็ดจังไดบัดนี้อ่าคุณหมอมาเฮ็ดจังได
อ่าของตัวนี้ผมจะตามใบไข่เรื่อยๆครับตามใบไข่เรื่อยๆอยู่ซึ่งผสมสามสี่รอบแล้วล่ะตัวนี้หูว่าว่ายากอยู่ครับแต่รอบรอบนี้จะวางแผนแก้ไขใหม่
ครับ ครับ อ๋อครับตัวนี้
ของของตัวนี้จะแก้ไขใหม่คือ
ครับ
รอบนี้มันเป็นสัดอยู่ประมาณสามหมื่นครับ
อืม
สามหมื่นในมือที่มือแรกที่เพิ่นเป็นสัตว์
ครับ
เป็นอาการแก้ไขคือผมจะล้างมดลูกเข้าไปเลย
ครับ
ล้างมดลูกก็ล่อ
อ๋อ รอเบิ่งเนาะ
สามหมื่นล่อเบิ่งเช็คเบิ่ง
นะครับ
ว่ามือเพิ่นจะไข่ตกมือไหนจะตามจนจนมือไข่ตก
ครับ
ผสมตามไข่ตกไปเลย
ผผผสมผสมตามไข่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้นะครับ
ทุกตัวนี้สามตัวนี้เริ่มไม่มีปัญหาแล้ว
เริ่มบ่มีปัญหา
แม่นตามไข่ก็คือจบเลยตัวนี้ตามไข่ก็จบเลยดอกเดียว
ตาม ครับจากที่ว่างัวยากๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาครับงัวไทบ้านเนี่ยเพิ่นเอาไปเลี้ยงนะครับเพิ่นก็ว่ามันบ่เป็นมันเป็นหมันเป็นหมันนะครับแต่ว่าหมอเจมส์เนี่ยเพิ่นก็เอาเลยเอาเอามาเลี้ยงนะครับตอนคลิปเก่าเนี่ยคือเพิ่นได้ซื้อของถูกนะครับซื้องัวถูก
แม่นครับ ปีที่แล้วปีที่งัวแพงก็ซื้อมาถืออยู่
ๆแม่นได้ได้ของถูกนะครับแล้วก็
แม่นี่ก็ซื้อสั่งกิโลมาครับ
อ๋อ
สั่งกิโลมาซึ่งลูกเพิ่นเป็นลูกซีไหวอยู่ของตัวสวยอยู่
ครับ อ๋อแต่ว่าสามตัวนี่คือทองแล้ว
แม่นครับเป็นลูกของสามตัวเนี่ยนะนี่ว่าสามตัวที่ผมแยก
ครับผม
คือเป็นลูกของสามตัวนี้
ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูกของตัวนี้
ครับสาสามแม่นี่คือตั้งท้องแล้วแม่นบ่
สามสามแม่นี่คือตัวเนี้ยผมเช็คสามสิบหมื่นนะจะบ่ทันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็โอเคไปทันเกือบทองแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อ ครับ
คือผมบ่บ่ทันบ่ทันเอาละเอียดแห้งคือมันผ่านหลอดผมก็เลยเช็คเบิ่งซื่อ
อืม ครับ
แต่ว่าแม่นี่รอบผ่านรอบสิบเก้า
ครับ
ผสมหมดแล้วขึ้นชัดเจนทุกตัว
ผส ผสมเบิดแล้วนะครับขึ้นชัดเจนทุกโตวครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้คืออันนี้คือลูกเพิ่นนะครับ
ครับ
จากงัวยากๆนะครับปีนี้ก็มามีผลผลิตแล้วนะครับอันนี้จะดีใจน้ำเพิ่นครับนี่
ครับตัวนี้จะเป็น
นะครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
อ๋อตัวนี้เป็นตัวแม่ทั้งเบิดบ่ครับเนี่ย
ตัวเมียทั้งหมดครับ
โอ้ยคือหมานแท้ครับ
ปีนี้มานครับมานเมียสี่
โอ้ยหมานหมานหมานนะครับ
ไม่ได้แยกเพศสักตัวครับ
เออบ่ได้แยกเพศนะครับแต่ว่าได้ตัวเมียทั้งเบิดนะครับ
ตัวนี้จะเป็นลูก ซี วาย ตัวนี้จะเป็นลูก
ครับ
บี แอล
ครับ
คนคนจะบอกใครว่าไทยหัวจักหรอครับ
อืม
บี แอล Red Bull สีสวยสีมา
ครับ เรดบูด้วยครับเรดบูผมก็จริงๆผมเคยไปถ่ายคลิปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแมนเรดบูนะครับ
ส่งสวย เคยป่ะฮะ คือตอนนี้ผมใส่ Red Bull หมดของ
อ๋อ
<laughs> ผมไม่ได้เลือกตัวอื่นเลย
ครับเรดบูนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเรดบู เรดบูกระจายลูกสวยอยู่ครับนี่อันนี้ลูกเป็นตัวกลางนะครับแล้วก็ตัวเรียมนี่ซีวายมันบ่
ตัวริมนี้ วี แอล ครับตัวกลางซี
เอาวี แอล
วาย
อ๋อ วี แอล อ๋อ เรดบูกระจายลูกสวยนะครับนี่หนาดำหนา
สวย ผมตามลูกมันมาหลายตัวอยู่สวยอยู่
ไป สี สีเม็ดบักขามเลยนะครับ
แต่แกกระดูกจะหน่อยนิดนึงแต่ส่งจะสวยหน่อย
อืม ครับทรงสวยครับใจลูกงามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นลูกหกแปดแม่ที่ว่ายังผสมบอลติดที่มันปีหนึ่งนะครับ
ครับ อืมเดี๋ยวปีนึงแล้ว
ปัญหา ปัญหาน่าจะขึ้นอยู่กับตัวเมียตัว แม่
ครับ
เป็นก็ยังกินนมหมายถึงกินนมถึงหกเดือนผมก็เลยแยกแยกมาครับ
ครับอืม
มันมันยังเจอปัญหาอยู่หนึ่งงานเจ้าของครับ กลับมาเบิ่งงัวเจ้าของบ่ทัน
ครับ ครับ
เนื่องด้วยบางมือก็งานหลาย
แม่นครับบางมื้อก็งานหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอย่างมื้อนี้เนาะอย่างมื้อนี้นะครับโอ้ยถ้าสองชั่วโมงนะครับจังได้คุยกับคุณหมอเพิ่นนะครับเพราะว่างานเพิ่นหลายอีหลีตัวนี้เป็นจังไดครับตัวนี้บัดนี้
ตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย ที่ผมซื้อจากเขามาดอก ตัวนี้บ่แม่นลูกคอก
อืม
นี่ผมขอซื้อเข้ามาตั้งแต่มันได้สี่เดือนครับแต่ว่าผสมแล้วตอนนี้
ครับ ผสมแล้ว
ครับ
นะครับมีแต่สวยๆเนาะการเลี้ยงวัวสมกับเป็นคอกคุณหมอนะครับนี่คือเพิ่นก็มีแต่
บางทีขอกันยังว่าสมนะครับ มันน่าจะเป็นคอกเลือดลอยแต่เราบ่มีทุนนะครับเรากำลังพัฒนาไปเรื่อย
อ๋อ พัฒนาไป
ไม่ใช่พัฒนาหรอกครับเนี่ยมันเป็นความฝันนะ
ครับวางเป้าไว้จักปีจั่งสิแบบจั่งสิว่าเติมฝันได้ไหม
คือเรา ครับสำหรับผมนะถ้าถ้ารอดนะถ้าเลือดลอยมันมันความเสี่ยงมันก็สูงทุนก็สูง
ครับ
ซึ่งโดยเราบ่มีทุนขนาดนั้นนะครับ
ครับ
แต่จริงๆผมสามารถเลี้ยงได้เนื่องด้วยอาหาร ทั้งที่ผมเลี้ยงเนี่ยหมายถึงเลือดลอยบางเจ้าก็ยังเลี้ยงบ่ดีส่ำผมส่ำนะ
อืม
อาหารที่ผมลงทุนไปแต่ละเดือน ผมจ้างคนมาเก็บขี้นำ
ครับ
เก็บขี้แล้วก็มาซับหญ้าต่างหาก
อืม
สิ่งสำคัญบ่แม่นสิเลี้ยงงัวหยังครับอาหารแน่นอนคุณเบิ่งปลาหญ้าผมแม่นครับ
อาหารเนาะ ปลาหญ้าปลาหญ้าเฮาจักไร่ครับคุณหมอ
น่าจะประมาณสี่ไร่ครับ
สี่ไร่เนาะเดี๋ยวเฮาพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งแปลงหญ้านำกันครับ
ครับ
เขาน่ะชุดราคาถูกๆของเขาน่ะมันจักบาทไปไป
เหลืองหอมดี
อืม
เนเปียก็หอมอยู่เลยครับหอมม่วง
ครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คือจากที่เฮาย่างเบิ่งแปลงหญ้าบางหันแปลงหญ้าสี่ไร่เนาะครับคุณหมอเนาะแปลงหญ้าสี่ไร่เป็นหยังจังเลือกเนเปีย
ครับผมครับ ซึ่งพื้นที่ผมมันมันบ่หลายครับพื้นที่ผมสี่ไร่ผมก็เพียรเอาเนเปียให้มันสวยมันมันได้กินเบิดปีนั่นแหละ
ครับ ครับ
มันก็จะบ่ขึ้นแน่ช่วงหน้าฝน คือของผมเป็นที่นาแต่จะปรับที่ให้มัน
อืม ครับ
ให้มันไหลเด็ด
ครับหมายถึงว่าเอาน้ำออกเบิดให้
บ่ให้น้ำขัง แม่นครับบ่ให้น้ำขัง
ครับ
ก็จะดีอยู่หนึ่งปัญหาปีที่แล้วบ่ทันญ้อนบ่ได้ใส่ฝุ่นถึงให้ฝุ่น
โอ้ได้ได้จักปีแล้วครับเนเปียที่เฮาปลูกไว้นี่
เนเปียนี่ผมปลูกสี่ปีแล้วเด้ครับผมผมบ่ทันตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มผมเริ่มเฮ็ดคอกงัวงัวเก่าพุ่นแหละ
โอ้ยังงามอยู่เนาะ อ๋อยังงามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ยังงามครับขึ้นอยู่กับการดูแลครับบ่ได้ปลูกใหม่แน่นอน
อ๋อเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดคือบ่ขึ้นโคนเฮ็ดจั่งใดคือ
บ่ขึ้นโคนตัดจ้ำๆครับ
ตัดจำ
ตัดจำเลย
ตัดจำแล้วก็หลัง
ตัดจำปุ๊บหลังจากจากตัดแล้วประมาณ หรือสองมื้อเฮาก็เอาปุ๋ยคอก
เอาเอาเอาฝุ่นเฮานี่ล่ะ
โรยหน้า แม่นครับฝุ่นขี้งัวเฮานี่ล่ะ
เอ่อ โรยใส่เหง้าไว้เลย
โรยใส่เหงาไว้ครับถ้าถ้าขยันหรือบางรอบเพิ่นอาจจะต้องการพวกขี้ไก่จังซี้หรือเราเอาขี้ไก่มาจักรอบหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
อีกตอนหนึ่งเป็นขี้งัวจังซี้ครับมันจะก็จะได้โดน หรือถ้ามีทุนแน่ครับมันก็จะใส่ปุ๋ยพวกยูเรียครับหรือสามสิบศูนย์ศูนย์ที่ประหยัดตอนนี้นะผมแนะนำสามสิบศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงแล้วก็ปลูกหญ้าเนเปีย
อืม ครับ ซับ ที่ปลูกหญ้าเนเปีย
จะขึ้นแตกกอว่าง่ายงามงามกว่าที่มันเขียวๆนั่นแหละ
อ๋อ เนี่ยงามกว่า สี่สิบหกศูนย์ศูนย์
แม่นครับเหมือนจะงามกว่าเด้
ครับ
แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังผมทดลองแล้วนะมีสิบหก
นี่
สิบหก สิบ สิบหก แปด แปดก็บ่ขึ้น
ครับ
มีจะมีสามสิบศูนย์ศูนย์นี่จะจะจะแตกกอดีแล้วก็เขียว
ครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ จากนั้นดิเป็นจังไดนี่ อันนี้หยังก่อนนี่ เอามาโชว์ผมได้ไหม
ตัวนี้คือซับแล้วครับซับแล้วก็มักคือเป็นการถนอมอาหารไว้ครับ
ครับ อ๋อ นี่
คือมันได้อายุแล้วหกสิบมื้อครับมันจะแก่ก่อนคือถ้าเราตัดไล่ปุ๊บมันจะตัดบ่ทันไงครับเราก็มาตัดซับมักใส่ถุงไว้นี่ล่ะใส่ถุงซื่อๆครับบ่ได้ใส่เกลือใส่กากน้ำตาลบ่ได้ใส่หยัง
ครับ อืม ครับ บ่ต้อง ครับ อืม
คือแต่อยากให้ดีก็คือดูดอากาศออกแต่ว่าตัวนี้บ่หาจะได้ดูดครับ
ดู ครับ
ตัวนี้ก็จะหอมดี
นี่ครับ
งัวมันจะมากินครับให้มันกินยามมื้อแลง จะบ่เสีย
ครับ
เอาก็จะมาเก็บไว้
สูตรเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดง่ายๆเนาะ
แม่นครับ
บ่ต้องไปใส่นั่นใส่นี่มันสิเน่า
บ่ต้องใส่ครับมันจะเสีย
ครับ อยากให้ดีใส่นั่นใส่นี่มันเน่าเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ไม่ไม่ใช่ครับ ต้องไปผสมตอนที่เฮาอันนี้แล้วมักแล้ว
ครับ ผสมตอนที่เฮาให้กินนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นครับ
อันนี้คือเคล็ดลับนะครับหญ้าต้องพอเลี้ยงงัวครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นครับ
เลี้ยงงัวหญ้าต้อง
ตัวนี้ บ่ใครได้ซื้อแล้วครับนอกจากบ่ทันอีหลี
อืม
ถ้าบ่ทันอีหลีก็จะเป็นฟางแน่
ครับ
คือจะประหยัดฟางในช่วงหน้าฝนหน้าฝนบางทีฝนมันตกหลายมันมันบ่ค่อยขึ้นหญ้าบ่ค่อยขึ้นมันจะหึมแน่แต่เฮาก็อย่าไปตัดใส่ฝน
อืม ครับ
มันสิตาย
อืม
แต่ส่วนหลายของผมมันก็บ่ตายดอกล่ะ
ครับ
ผมก็คือเนเปียตอบโจทย์ที่สุด
บัดนี้ระบบน้ำเฮ็ดจั่งใดระบบน้ำ
ผมมีแผงโซลาร์เซลล์ครับ
ครับ
ผมเฮ็ดบ่อโซลาร์เซลล์สองบ่อขุดสระสองหน่วย
อ๋อ ครับ ก็พอเพียงอยู่เนาะ
พอเพียง
พอเพียงกับการให้แปลงหญ้าสี่ไร่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ใช่
แล้วก็เป็นอิหยังที่ลดต้นทุนโดยที่เพิ่นใช้โซลาร์เซลล์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่
อ่ะครับคุณหมอครับบัดนี้กับการเลี้ยงงัวช่วงนี้กับราคางัว เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิไปอยู่รอดครับ
อ่าช่วงนี้เนาะครับ
ครับ
คือปัญหาของที่ที่ไทบ้านเกษตรกรพ้อครับก็จะเป็นขายขาดทุนแน่
ครับ
เนื่องจาก งัวอาจสิผอมแน่ครับในช่วงนี้
ครับ
เป็นช่วงหน้าแล้งครับเริ่มเริ่มบ่นกันเยอะเด้ตามที่ผมไปตามคอกตามหยังคือหญ้าบ่มี
อืม ครับ หญ้าแห้งเนาะ
หญ้าแห้งหญ้าบ่เพียงพอกินแต่ฟางบัดนี้
ครับ ครับ
กินแต่ฟางแล้วพอสิไปซื้อหัวอาหารก็ต้นทุนสูง
ครับ
งัวลงหัวอาหารบ่ลงครับตอนนี้
อืมแม่นครับ
คือหัวอาหารมันสูงปุ๊บ เฮาก็ ปัจจัยหลักของมันคือต้องหาหญ้าที่มันลดต้นทุนครับตอนนี้
ครับ
คือเหมือนกับผมนี่หน้าแล้งผมก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้ยากหญ้าผมเขียวปลาผมเขียวผมได้กิน
อืม ครับ
ให้กินตลอดครับแม่นผมสิขังคอกผมมีเวลาไปล่ามเด้ครับ
แม่นครับแม่นครับ
อยู่คอกตลอดของผมนี่อยู่คอกตลอดบ่มีเวลาเลี้ยง
เป็นเลี้ยงแบบขังยืนโล่งเนาะ
ครับยืนยืนลง
เลี้ยงแบบยืนโล่ง
ก็คือลดต้นทุนนั่นแหละจะจะให้อะไรหัวอาหารก็ให้เสริมแหน่นิดนึงพวกที่มัน
ครับ ครับ
มันมันผมผอมแหน่หมายถึงอยากให้ตัวใดมันมันตึงขึ้น
อืม
ไวแหน่
ครับ แต่ว่าผมเห็นของคุณหมอนี่เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์เลยเด้หญ้า
แต่ แม่นครับบุฟเฟ่ต์กินทั้งวัน
กินทั้งมื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่า
แล้วก็ช่วงแรกจะเป็นอาหารหมักเพิ่นจะหอมคือเพิ่นจะกินอย่างเดียวเพิ่นจะกินบ่ดีเด้ครับ
อ๋อ ครับ
เนี่ยผมก็ยอมอยู่ช่วงนึงให้ไว้เต็มบ่กิน
อ๋อ
ต้องให้เป็นเวลานำหนึ่งหนึ่งครับเป็นเวลาสำคัญด้วย
ครับ
ให้อาหารเป็นเวลา
ให้อาหารเป็นปกติช่วงเช้าเขาให้จักโมงอยู่นี่
แล้วแต่ครับครับ
ครับ
ตัดตัดเสาเนี่ยก็เริ่มให้โมงสองโมงครับ
โมงสองโมงแต่ว่าไม่ไม่เกินสามโมงเช้า
แม่น ครับแต่ถ้าผมอยู่ผมจะให้กินทั้งวันบ่ให้หลายแต่ให้กินเรื่อยๆเรื่อยๆตัวนั้นจะงัวจะงัวจะมีความสุขแล้วก็จะจะโตงามตามที่ผมไปตามแต่ละคอกมาจะเป็นแนวนั้นไหมครับ
อืม ครับ อ๋อ
ซึ่งบางคอกผมก็จะถามเทคนิคเขาเอ้าเฮ็ดจังไดคอกงัวนี่เจ้าคือเลี้ยงงามแต่เจ้าคือเลี้ยงคือหมู่จังซี่นะครับ
ครับ
ก็คือใส่ใจเนี่ยครับต้องขยัน
อืม
ขยัน
ครับต้องขยันเนาะ
แม่น
นะครับการเลี้ยงงัวของเพิ่นนะครับ
ต้อง
ช่วงนี้หมอเพิ่นแนะนำนะครับก็ลดต้นทุนเรื่องอาหารนะครับ แต่ว่าเรื่องบัดนี้เรื่องอ่าวัคซอกวัคซีนเราก็เฮ็ดคือเก่า
แม่นครับหนึ่งสำคัญก็คืออย่าขาดครับวัคซีนปากเท้าเปื่อยครับถ้าช่วงเดือนหกจะเป็น
ครับ อืม
lumpy skin ก็ต้องเฮ็ดไว้แน่ครับหมายถึงมันจะตามแค่เฉพาะงัวที่คลอดใหม่หรอกถ้าถ้าถ้าบ่มีอีหลีเพราะว่าต้นทุนวัคซีนตอนนี้ก็สูงอยู่นะ
ครับผม อืม ครับ
สูงอยู่ตกประมาณตัวละร้อยห้าสิบถ้าไปซื้อมาฉีดเอง
ล อ๋อ
ตอนนี้
ครับผม
ถ้าถ้าถ้าหมอไปฉีดก็มันจะมีค่าเดินทางของเขาละมั้ง
ครับ
เรายังไม่รู้ ซึ่งผมนี่ถ้าผมเอาตรงๆตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำได้วัคซีน
<laughs>
lumpy skin ผมจะทำเดือนหก
อ๋อจะทำเดือนหก
ซึ่งมันคลอดหลังจากหลังจากรับรับปีซ่าเนี่ยแล้วครับ
ครับ
คือมันทำไม่ทันเป็นคือกัน
อื
เป็นเป็นตุ่มหนึ่งตัวนี้ก็เป็น
ม เป็นตุ่มเดียวนะครับก็ก็ซ้ำบ่เป็นดอกเนาะครับเนาะก็ธรรมดาของ
ตัวนี้เป็นตุ่มหนึ่ง ทำไม่ทันคือทำมันมาปุ๊บเลย
ครับผม
คลอดมาแล้วได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเป็นแต่ดีโชคดีที่เพิ่นบ่
บ่หลายแรงเนาะ
บ่หลายแรง
บ่หลายแรงนะครับ
นี่เห็นบ่แผลนี่คลอดยังไง
อืม นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับอ้าวสุดท้ายแล้วอยากให้คุณหมอฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องครับ มือใหม่เลี้ยงงัวช่วงนี้
ช่วงนี้ครับราคามันบ่ดีก็จริงอยู่ครับแต่เราก็ต้องเฮ็ดให้โตงัวเรามันงามนะครับให้มันงามมันขายตัวเองได้แน่นอน
ครับ ครับ อืม
แต่ส่วนหลายเกษตรกรจะว่าขาดทุนย้อนมันพร้อมแล้วอยากขายออกจังไดเจ้าก็ขาดทุนแน่นอนครับจะจะบ่ได้ทำทุนคืน
ครับ ครับ
แล้วก็ราคางัวช่วงนี้มันจะถือถือถืออีดีล่ะ
ครับ
หาคนซื้อบ่มีพร้อม
ครับ
ส่วนหลายจะไม่มีคนซื้อในตอนนี้ซึ่งเกษตรกรก็วนไปก็ต้องผสมไปตามอ่ะเลี้ยงให้มันได้ซึ่งผมผมก็บ่ได้ฮ้อนผมก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ซึ่งผมเลี้ยงด้วยใจรักครับตัวนี้
อืมเลี้ยงด้วยใจรักเนาะ
ใจรักแน่นอน
นะครับ คุณหมอเพิ่นก็เลี้ยง
แต่ขายก็ขายบ่ได้ซื้อกัน
ครับ
มีแต่สิซื้อเขาช่วงนี้แต่ว่าบ่ทันมีทุน
อ่าครับสุดท้ายแล้วอยากให้พ่อแม่น้องพี่น้องคันมาเยี่ยมมายามนี่มาได้บ่
ได้ได้ได้ครับมาเยี่ยมเบิงมาชมเบิงครับ
ครับอาพิกัดบ้านเฮาอยู่ไสเนาะ
เอ่อพื้นที่ตรงนี้มันจะอยู่บ้านลมเย็นครับ
ครับ
บ้านลมเย็นเขามะหนาอำเภอโนนคูนจะง่ายกว่าครับ
ครับ
ซึ่งอยากให้มาเบิ่งการจัดการดอก
แม่นครับ
สำคัญเลยผมผมแนะนำครับหมายถึงถ้าคุณจัดการได้คุณก็จะไม่เหนื่อยตรงนี้เวลาเฮ็ด
ครับ
ซึ่งผมไปเฮ็ดงานแต่ว่าผมก็ต้อง ให้พ่อเฒ่าเบิ่งให้
อืม
ซึ่งจัดการเท่าจัดการแปลงหญ้านี่จัดการสำคัญเลยแปลคือแปลงหญ้าอาหารต้องเพียงพอ
ครับ ต้องมีล่ะ
ต้องมี
ครับ
คือหัวใจหลักครับ
หัวใจรักของ
ส่วนหลายที่มันผอมอ่ะตามที่เจอของปีที่แล้วก็คือซื้องัวซื้องัวมาหลายแต่ว่าบ่เบิ่งกัน
ครับ
อาหารมันเพียงพอบ่ปลูกหญ้าหรือ
ครับ
หรือแหล่งอาหารของมันอาจจะเพียงพอบ่
ครับ
ครับ ตัวนี้ผมพอแน่นอนครับ ซึ่งช่วงช่วงเมื่อกี้เขาเพิ่งรับงัวกลับไปสามตัว
อืม ครับ
ฝากทำท้อง
ครับท้องบ่บาดนี่
ท้องตัวหนึ่งไม่ท้องตัวหนึ่ง
อ๋อ
คือมันไม่ไม่กลับสัตว์ตัวนั้นไม่ขึ้นเลย
บ่ขึ้นเลย
มันเป็นงัวสาว
เป็นงัวสาว
ใช่ผมก็เขาเขามาฝากแบบฝากตัวหนึ่งอ่ะมันขึ้นแล้วแหละ
ครับ
ตัวนั้นขึ้นแล้วก็ทำท้องติดท้องไปแล้วผมผมลงไปในเฟซไปอยู่
ครับ
แต่ตัวที่มันไม่เป็นสัตว์คือไม่อยากบังคับมันนะ
อืม
คืออยากให้มันเป็นสัตว์ตามธรรมชาติ
บ่ได้เหนียวบ่ได้เฮ็ดหยัง
แม่นครับ
ครับ อันนี้คือคันพ่อแม่พี่น้องสนใจก็มาได้ตามที่อยู่ที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณหมอเจมส์นะครับโอกาสหน้าก็ต้องมาอีกครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่ามื้อนี้ยังบ่จุใจเนาะ
ครับ
นะครับยังมาแบบฟ้าวๆนะครับคุยกันแบบฟ้าวๆนะครับเสื้อคืองามแต่หันทางหลังมาเบิ่งครับโอ้ยโก้แห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเสื้อ เอฟ ซี เบาลูสีเกตนะครับแฟนพันธุ์แท้คือกัน
ครับจะได้ใส่เฮ็ดงานครับผม
นะครับไว้แต่ใส่เฮ็ดงานใส่เหล่ารอครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ขอขอบคุณหมอเจมส์ครับผม
ครับ ขอบคุณคร
สวัสดีคัรับ
บ
ว่าใหญ่กว่าคน อ๋อนั่นของเขานั่นราคาถูกๆของเขาน่ะมันจักบาท อ้ายเขาว่า